เหรียญก็ได้
ค่ะเหรียญเนี่ย
โปรยเหรียญโปรยอะไรลงเป็น อ่างโปรยบารมี
คัดเรียบร้อยแล้วล่ะ บางคนก็โปรยเหรียญ
ครับก็คือการโปรยบารมี
หัวหน้าก็เลยมาดู
เขาเรียกอ่างแผ่บารมี
แล้วก็มาพูด
จ้ะ
ว่า จะ
ใครอยากหยอดก็หยอดได้นะคะอ่าง
ทำตรงไหน เจ้าหน้าที่ช่างเขาก็เลยมาถ่ายภาพ
แผ่บารมีมีลูกแก้วมีเงิน
แล้วก็พ่นสเปรย์
มีเงินมีทอง
แล้วก็ถ่ายภาพแล้วก็บอกว่าตำแหน่งจากที่จะวางท่อนะควรจะอยู่ที่ไหน แล้วก็มีคำแนะนำต่างๆว่าควรจะ ทำยังไงบ้าง แล้วก็บอกว่าหลังเส้นตรงนี้นะห้ามอย่าก่อสร้าง เพราะว่าถ้าก่อสร้างน่ะไม่แน่ในอนาคตก็อาจจะมีการขยายเขต
ต้องรื้อใช่ไหม
ต้องรื้อก็คือจากตรงกลางถนนน่ะเข้ามาน่ะ15
นี่ไง
เมตร15 เมตร ถ้าเกิน15 เมตรเนี่ย ทำได้ แต่ถ้าที่บ้านเราตรงนั้นน่ะ ที่เก่า9 เมตรใช่ไหม แต่ตรงนี้เนี่ยต้องกว้างหน่อยเพราะว่าสงสัยเป็นถนนที่มีการคมนาคมเยอะ15 เมตร ก็มี2จุดนะครับผมที่จะเป็นทางเข้าออก ร้อนมากวันนี้
ร้อน
ร้อนร้อนมากผมพอดีว่า เดินไปแล้วลืมใส่หมวก ก็ ประมาณนี้นะครับผมเห็นเมื่อกี้เห็นป้าวัดศาลาเหรอ ตำแหน่งศาลา
ใช่
ก็วันนี้น่าจะเริ่มทำกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างเยอะแยะมากมาย
ในโซนของป้าก็ขออนุญาต
ขอ แล้วก็เมื่อกี้ที่ขอไปเนี่ยยังไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรนะ ตั้งแต่ไปกรอกมาเสียแต่ค่าถ่ายเอกสาร3 ชุด โฉนด สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรให้เขา แล้วก็เขาเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบเร็วมาก ที่นี่ แล้วก็โชคดีเป็นข่าวดี วันนี้แม่คำใส
อะไร
ก็มาซ่อมถนนให้
โว้ <laughs> ดีเนาะ
นี่เห็นไหม
มาปุ๊บเลย
มาปุ๊บเลยอ่ะ
อ๋อ
เพราะว่าบางทีตรงนี้มันจะมีหลุม
หลุมเยอะ
ใช่
ก็เมื่อวาน มีคุณพ่อคนหนึ่งบอกว่าอุ้ยรถมอไซค์มาเขาซ้อนเด็กมาน่ะ หลุมลึกไง พอพูดเมื่อวานปุ๊บวันนี้
เออ มาเลย <laughs>
ทางชนบทท่านก็มาดูแลให้เลย แต่ว่าท่านคงมาของท่านอยู่แล้ว
อืม
ไม่ใช่ว่าเพราะเมื่อวานไม่ได้ทำคลิปออกไป
อืม
ก็เป็นเรื่องดีนะครับผมวันนี้ อากาศร้อน โอเคไป
ก็องค์ปู่แล้วนะคะ สง่าผ่าเผยนะคะ
แล้วคุณมาว่าเป็นยังเห็น
เขาอยู่ เนาะรอฟังผลงานพุ่นละ
เหลือได้2 นาทีแล้ว
ให้ทุกอย่างฉลอง เรียบร้อยทุกอย่าง แล้วก็จำปาดงโอ้กะ
มาเช่นหาวหนาเท่าไหร่
<laughs> นำว่านั่นแต่ว่า
หนาเช่นหาวลูกก็กัน
พากันร้องม่วนๆซื่อๆดอก
เบื่อ
มันบ่ท่าน
พ่อก็ใหญ่ที่บ้านภาษา
ก็แค่ว่าก็มีเนื้อหาดีอยู่ครับ
ที่
ดีอยู่เป็นเพื่อชีวิต
เขาเขียนมาอยู่ในหันได
เว้าถึงผู้สาวในป่าในจำปาดง <laughs> แต่งให้ผู้บ่าวมันต้องมีผู้สาวเอ้ามาแล้วฮะเนี่ยคนรูปรอ
สัตว์ไปใส่
เอาเลยครับ
พุ่น
ครับก็ คิดว่า
ดูเมฆนะคะ
น่าจะ
ก้อนเมฆก็ฟ้าคามนะคะ
ปีใหม่พุ่นล่ะครับเนาะ
พอเท่าเพลงอะไรน้องโอ้จำปาดง
สีสวยมาก
อ๋อเพลงลุงพลเอาคุณลุงก็อ่านเนื้อให้ลุงพลฟังก่อนเลยถ้างั้น
แล้วก็
ดูอ่านเอาบ่ต้องร้องอ่านเอาเนาะ
ลุงพลจะได้รู้เนื้อไปยังไงไง
เพลงว่าที่จริงของลุงพลทั้งสองนั่นนะครับ มันเป็นทั้งสองแต่ว่าเว้าถึงชีวิตลุงพลเนาะ
คงจะดีมากเลยแต่ยังไม่กล้าบอกเขา
อันลุงพลคนว่านอนเนี่ยก็สิว่า
ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
คล้ายๆเพลงกฐิน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
คล้ายๆกฐินแบบจังหวะมวลครับ ลมพัดวนขึ้นฮอดลุงพลคนอำเภอวานอนกลับคืนถิ่นสกลนครอำเภอวานอนบ้านเกิดลุงพล
กดติดตามโอ้ 3 นาที
บ่ลืมถิ่นที่จากมากกอกบ้านนาภูเขาเหล็กไฟ จากมาด้วยความอาลัย ไปอยู่วังใหม่บ้านจำปาดงกับประมาณจังซี่ครับ คือบ่ ลมพัดแหงหอมผักกระแยงจากโคกน้องนามีผักกระแยงบ่ท่านเนี่ย เดาเอาซื่อๆได้สิมีแต่ก่อนมันดอกสะแบงบ่ได้เดาได้มีผักกระแยงกันน่ะสิมี
โอ้ยคุณลุงร้องไปเอาไปให้ลุงพลฟังเนื้อให้หมดก่อนเลย
ดอกกระแยง ที่โคกน้องนาลุงพลคนธรรมดาเป็นปราชญ์อาสาพัฒนาชุมชน ยูทูบเบอร์ ยูทูบทุกคนอาสาบุกเบิก ทุ่งนาเคียงข้างลุงพล ทำเกษตรพอเพียงไว้เลี้ยงตน ยูทูบทุกคน รักสามัคคีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอนุสุขชาแนลนะครับเดี๋ยว
ลุงพลคนเทือกเขาภูพาน
อาจารย์จะแต่งเพลงให้ลุงพลนะครับเดี๋ยวไปดูกัน
น้องหานผาแดงนางไอ ใจปนฝ่ากันเคียงกาย
คุณลุงคุณลุง คุณลุงคะ
จับมือกันไว้
คุณลุงอันจัน
นะ
ลุงพลโทรศัพท์